สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบกันในช่วงสายๆวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันใหม่เก่าเข้ากันไปเหมือนเช่นเดิมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม หากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเพื่อใน EP นั้นครับ อาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้ โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลย สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ เบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 หรือจะทัก ID Line ก็ 0875728906 เช่นกัน และสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมา วัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดดูให้ชอบ ดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการ หากองค์ไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัย หรือถ้าองค์ไหนลูกค้ามองดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจ ก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับ เรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันอย่างแน่นอนเดี๋ยวไปเริ่มเป็นองค์แรกเลย ผมได้เหรียญแบบเหรียญทรงน้ำเต้าหลวงพ่อทวดเนื้อทองแดง ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นไหนนะครับผมเนี่ยแต่ดูแล้วก็มีสึกไปบ้าง เหรียญเนื้อทองแดงผิวเดิมๆนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ แต่จะดูด้านในเหรียญเห็นไหมครับยังมีเส้นมีรายละเอียดเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อทวดด้านหลังเป็นยัน คาถาแบบนี้ โอ้แต่ดูหลังเหรียญยังมีรอยเส้นรอยอะไรนะครับ นี่ปั๊มขยื่นนิดหน่อยเห็นไหมครับเนี่ยช่วงรอยธรรมชาติเดิมๆครับผม แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะเผื่อใครไปเลี่ยมให้เด็กคล้องได้อะไรประมาณนี้เอา300พอครับผม300 บาทหลวงพ่อทวด300นี่ครับผม หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมเนื้อทองแดงผิวหิ่งๆเดิมๆเหรียญเก่าห่วงเชื่อมโหเหรียญนี้คลาสสิก คราวที่แล้วผมได้เป็นกระไหล่ทองไปเนาะ นะครับมีลูกค้าถามมานี่นะครับอันนี้ได้เป็นทองแดงแต่เขาใช้มา สึกหน่อยนะครับแต่ยังเห็นนะครับดูมีหน้ามีตา นี่หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับเป็นห่วงเชื่อมหลังยัน ถามว่า2461ตามหลังเหรียญเลยไหมผมไม่มั่นใจแต่ ก็ดูเขาก็ดูมีอายุพอสมควรนะครับผม ขอบตัดประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะครับเอา500ครับผม500 บาท500 บาท ครูบาศรีวิชัยเนื้อทองแดงนะครับผม เหรียญครูบาศรีวิชัยเนื้อทองแดงสึกไปบ้างแต่ก็ยังผมก็ว่าสภาพนี้ยังสวยอยู่นะครับดู เนื้อทองแดงเก่าๆห่วงเชื่อม ปั๊มกระบอกข้างเรียบนะครับผมข้างเรียบห่วงเชื่อมเชื่อมทั้งหูและห่วงครูบาศรีวิชัย หลังยันอักขระประมาณนี้นะครับ เหรียญมีรอยหน่อยนะครับผมเนี่ย อันนี้น่าจะเกิดจากรอยเก็บเห็นเนื้อในนิดนึงนะครับ หิ้งๆเดิมๆดีนะครับ ประมาณนี้ ลองพิจารณาดูนะครับ ผมว่าคลาสสิกนะ ค่อนข้างชัดนะครับดู ค่อนข้างชัด นี่ดูหน้าดูตา เอา600ครับผม600 บาทเหรียญครูบาศรีวิชัย หลวงพ่อผางปี12โอ้นานแล้วไม่ได้เจอนะครับ อันนี้บล็อกนิยมด้วยนะครับบล็อกคงเค นี่นะครับหลวงพ่อผางเนื้อทองแดงกระไหลทองบล็อกนิยมวัดคงคาจริงๆคงคาต้องเป็นสระอามีโค้งแต่นี้มันจะเป็นคล้ายๆสระเอขีดเดียวเขาก็เลยเรียกว่าบล็อกคงเคนะครับผมนี่เนื้อทองแดงกระไหลทองครับผมหลวงพ่อผาง ตัวหนังสือยังชัดอยู่เลยนะครับ ปี12ผิวมีเปิดบ้างอะไรบ้างนะผมเอา400พอนะครับ400 บาท หลังๆมาไม่ค่อยเจอแล้วนะครับเหรียญหลวงพ่อผาง ปี12เนื้อทองแดงกระไหลทอง ก็มีผิวสัมผัสบ้างอะไรบ้างครับแต่กระไหลก็ยังเข้มนะ ผมเอา400พอครับผม400 บาท เนื้อทองแดงกระไหลทองหลวงพ่อผางบล็อกนิยม400หลวงปู่ไข่น่าจะรุ่นใหม่ดังเรียบ หลวงปู่ไข่นะครับผมห่วงเชื่อม แต่อาจจะแบบไม่ใช่รุ่นเก่าเท่าไหร่ไหมครับเนาะเพราะไม่มีจานนะครับหลังจะเรียบๆแบบนี้ หลังเรียบๆแบบนี้ หลวงปู่ไข่นะครับ หลังเรียบแบบนี้ นี่นะครับไม่มีจานหลังเรียบเอา300อะครับลองดู นี่นะครับ300 บาท300 บาท ต่อมาหลวงพ่อชากระไหลเงิน นี่นะครับผมหลวงพ่อชาไม่ค่อยเจอนะครับผม เหรียญหลวงพ่อชากระไหลเงิน ด้านบนเขาเขียนเมตตากรุณาอุเบกขามุทิตาหลวงพ่อชานะครับ เนื้อทองแดงกระไหลเงิน ปี18นะครับปี18หลวงพ่อชา วัดหนองป่าพงอุบลนะครับผมอุบลราชธานีหลวงพ่อชาปี18รุ่นแรกเอา400ครับผม นานๆเจอ400 บาท ปี18กระไหลเงินนะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง เหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง เนื้อทองแดงกระไหลทอง นี่นะครับ ผิวหิ้งๆเดิมๆเอา400เหมือนกันครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองสึกไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังพอเห็นรายละเอียดอยู่นะครับ เอา400ครับผม400บาท400บาทหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง400หลวงปู่สุขวัดโพไซทอง400บาท400รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อทองเหลือง นี่นะครับโอ้โหพิมพ์ใช้ได้ นี่นะครับมีแบบเขาหล่อไม่เต็มมีรูตรงกลางด้านบนนิดนึง นะครับแต่ถามว่าน่าจะเป็นพวกแจกงานบุญอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ลองดูชอบกันละกันนะครับเอา300รูปหล่อหลวงพ่อเงินผมก็ไม่มั่นใจปีไหนนะครับได้ติดมาก็นำมาลงให้ดู แต่เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ300บาทพิมพ์นิยม หลวงปู่แพ้ว นี่รูปหล่อเนื้อทองเหลืองหลวงปู่แพ้ว หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนครปฐมนะครับหลวงปู่แพ้วต่อโค้ดพอพึ่ง เอา300เหมือนกันนะครับผม รุ่นหนึ่งนครปฐมวัดลางหมันเนื้อทองเหลืองรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่แพ้ว เอา300ครับไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับแต่เขามีโค้ดพอพึ่งแบบนี้หลวงปู่แพ้วโค้ดระฆังพอพึ่ง300ครับปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านชานไม่ค่อยเจอนะครับนี่ปิดตาหลวงปู่หมุนเนื้อทองเหลือง แบบเดิมๆแบบนี้เลยนะครับมีผ้าผูกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วมีโค้ด นี่ปิดตาปู่หมุน ครับปิดตาหลวงปู่หมุนเนี่ยเขาจะเขียนไว้เห็นไหมครับเนี่ย หลวงปู่หมุนนะครับปิดตาลอยองค์เอา300เหมือนกันนะครับผม ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอนะครับปิดตาปู่หมุน300บาท300บาท อันนี้จะเป็นเนื้อ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นพวกเนื้อดินปั้นเนาะดินปั้นแล้วเขาก็ลงเคลือบสี ประมาณนี้นะครับเป็นพวกเนื้อดินปั้น เนี่ยดินปั้น ปั้นแล้วก็เคลือบ เป็นหนุมาน ที่ใดไม่มั่นใจตั้งได้ตั้งบูชา สูงประมาณ3นิ้วหรือ7เซนครึ่งนะครับสูง3นิ้วหรือ7เซนครึ่ง แต่ไม่รู้นะครับเอา300พอครับผมแบ่งเบาๆครับ300เหรียญชุบนิกเกิลนะครับผมนี่เป็นเหรียญชุบนิกเกิลเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลแต่ผิวอาจจะเปิดๆไปบ้างแล้วนะครับหลวงพ่อจวน จริงๆเป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลแต่เนื่องด้วยว่าเขาไม่ได้เลี่ยมไม่ได้อะไร นะครับก็มีผิวเปิดไปบ้างอะไรบ้างนี่ รุ่นพิเศษปี19วัดไก่เตี้ยศรีประจันสุพรรณบุรี หลวงพ่อจวนนะครับปี19เผื่อใครชอบครับเอา200พอ หลวงพ่อจวนนะครับผมวัดไก่เตี้ยศรีประจันสุพรรณบุรีปี19ทองเหลืองชุบนิกเกิลผิวเปิดๆหน่อยนะครับเอา200ครับ นี่ใครไม่ทันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือว่าอย่างไรเนี่ยแหละนะครับเนาะโอ้เมื่อสัก2อาทิตย์ไหมครับผมได้มาเหรียญหนึ่ง เหรียญสร้างมณฑปเหรียญนี้ก็สวยนะครับดูเส้นดูรายละเอียดโอ้ตัวหนังสือสวย นี่ฉลองมณฑปอายุ88ปี เส้นแตกรายละเอียดโอ้เหรียญนี้เหรียญสวยครับหลวงพ่อพรหม ฉลองมณฑปนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค วันนี้ได้มา2เหรียญได้มาคู่กับ สมเด็จ นี่เหรียญนี้สวยเอา500อะครับผมหลวงพ่อพรหมรุ่น สร้างมณฑปนะครับผม เส้นรายละเอียดตัวหนังสือ สวยเดิมนะครับเนื้อทองแดง เอา500บาทนะครับหลวงพ่อพรหม500เหรียญสวยครับเดี๋ยว500ได้มาคู่กับสมเด็จ <coughs> นะครับผมนี่ เนื้อทองระฆังเนาะสมเด็จนะครับ สมเด็จหลังเรียบหลวงพ่อพรหมเนื้อทองระฆัง สมเด็จสวยเดิมนะครับสมเด็จเอา400ครับผม หลังเรียบ400นะครับ400เนื้อทองระฆัง นี่ สวยนะครับเดิมๆเลย สมเด็จเนื้อทองระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับส่วนอันนี้ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเก่า ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับถ้ามองเผินๆอย่างเงี้ยผมก็นึกถึง หลวงพ่อจันทร์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับเนาะ ลองดูนะครับผมแต่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเป็นเหรียญหล่อ <coughs> เนื้อทองเหลือง หลังเป็นแบบนี้ครับลองดูนะครับถ้าผมบอกผิดยังไงต้องขออภัย ดูเก่านะครับผิวออกคุณ นี่ประมาณนี้นะครับเอา300ครับลองดูครับ300ต่อมานี่เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเหรียญเก่าเนื้อทองแดง อันนี้เจ้าของ เลี่ยมใช้มาก่อนนะครับห่วงเชื่อมโอ้โหเหรียญนี้สวย ค่อนข้างผมว่า ในสภาพนะครับเหรียญนี้ถือว่ายังสวยดูผิวเก่าๆจะมันเงามันเงาเงาแบบนี้ <coughs> เนื้อทองแดงจะแบบคนละสีกับปัจจุบัน เห็นไหมครับทองแดงอมส้มประมาณอย่างนั้นนะครับ นี่หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยหลังยันชัดเจนโอ้ตัวหนังสือสวยนะครับผมว่าสภาพนี้ถือว่าสวยนะ แล้วค่อนข้างจะชัด ขนาดกรอบมัวๆนะครับเนี่ย ห่วงเชื่อมนี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยเอา700ครับเหรียญนี้ นานๆเจอครับผมเนี่ย700 บาทนะครับ700 บาท <coughs> มีหน้ามีตาชัดเจนนะครับเอา700ครับ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย หลวงพ่อคง หลวงพ่อ คง วัดวังสรรพรสนะครับผมนี่เหรียญที่ระลึกเนื้ออัปปาก้าอันนี้ไม่ค่อยเจอ หลวงพ่อคงเนื้ออัปปาก้า นี่นะครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสเนื้ออัปปาก้า เหรียญสวยเดิมนะครับ เส้นในเหรียญรายละเอียด นี่นะครับ กองบินนะครับนี่ที่ระลึกในงานทอดกฐินกองบินวัดวังสรรพรส ปี18เนาะใช่ไหมครับเนี่ย ไม่รู้ว่าทร18นี่ย่อมาจากกองบินหรือเปล่าหน่วยรบหรือเปล่านะครับผมอาจจะไม่ใช่ปี18นะครับต้องขออภัยแต่รู้ว่าประมาณนี้ครับที่ระลึกในงานทอดกฐินกองบินทร18นี่นะครับ กรอบนี้มัวไปนิดนึงนะครับก็เลยมองยากจริงๆสวยเดิมนะครับ นี่หลวงพ่อคง350พอครับผม350 บาทสมเด็จเลี่ยมเงินเก่าพิมพ์แปลกตาหน่อยนี่เป็นพิมพ์แบบนี้4 5 6 7 8 9สมเด็จ9ชั้น แต่เนื้อประมาณนี้นะครับลองดูเนื้อท่าน นะครับพิมพ์ค่อนข้างจะเป็นคล้ายๆพิมพ์ใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย พิมพ์ล่ำแล้วเป็นสมเด็จ9ชั้นถ้าเป็น9ชั้นก็เกศชโยแหละครับผมเลี่ยมเงิน แต่ผมดูไม่เป็นนะครับลองดูไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่ เลี่ยมเงินมาประมาณนี้นะครับเป็นสมเด็จแต่เขาเลี่ยมเงิน ได้ความคลาสสิกที่ได้เลี่ยมเงินแล้วเป็นพิมพ์9ชั้นไม่ค่อยเจอ พิมพ์จะแบบล่ำๆป้านๆประมาณแบบนี้ครับลองดูนะ เอา 1,300 ครับ 1,300 บาท เหรียญหันข้างหลวงพ่อคล้ายพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน เนื้อทองแดงนะครับ โอ้เหรียญสวยนะครับนี่ เนื้อทองแดงเหรียญค่อนข้างชัดมาก หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันปี 2500 ปี 2500 เอา 450 ครับเลี่ยมพร้อมเลย หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเอา450 บาท450 บาท ต่อมาเป็นเหรียญเทพจีนหลวงปู่ใต้ฮกกงปี 22นะครับผมนี่หลวงปู่ใต้ฮกกงนะครับปี 22เหรียญจีนแบบนี้ เนื้อทองแดง ไม่ค่อยเจอนะครับลองดูครับปี 22เอา250ครับผมด้านหลังเป็นภาษาจีนเอา250 บาท250 บาท ต่อมาเป็นหลวงพ่อแดงแต่นี้รุ่นใหม่เนื้อตะกั่วนี่นะครับหลวงพ่อแดงเนื้อตะกั่ว สวยนะครับผม รุ่นใหม่แต่สวยดีนะครับหลวงพ่อแดงเนื้อตะกั่วปี61มีโค้ดนี่มีโค้ดชัดเจนปี61เนื้อตะกั่ว อันนี้เลอะๆนี่เป็นคราบกาวนะครับผม เนี่ยเลอะๆคราบกาวหน่อยเสียดายนะครับตอนช่างเขาเลี่ยมเนาะ ฝั่งนี้ไม่เลอะปกติปี61ตรงนี้เป็นคราบกาวเอา200พอครับเผื่อลูกค้าไปแกะเลี่ยมใหม่เนี่ยตรงนี้เป็นคราบกาว แต่จริงๆสวยนะมีโค้ดแล้วเหรียญสวยด้วยเนื้อตะกั่วปี61ผมเอา200พอนะครับ200บาท200บาท เหรียญหล่อเนื้อสำริดพระพุทธสองฝั่งแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม เป็นเนื้อสำริดคล้ายๆสำริดเงินเก่าเป็นเหรียญหล่อ แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ใดแต่ดูเหรียญเก่าดูเนื้อครับ โอ้โหดูการเก็บคราบฝุ่นคราบดินเนี่ยเดิมๆเลยนะครับเนี่ยผมก็ได้มาแบบนี้เลย เนี่ยนะครับเขาเก็บไว้นะครับ เป็นคราบขี้ดินเนาะ เนี่ยนะครับเช็ดได้เช็ดได้นะครับบอกว่าเดิมเลยได้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ผมเอา400อะครับลองดูเนื้อสำริดเงินเก่าเหรียญหล่อ400บาท400บาท ต่อมาหลวงปู่หงนี่นะครับเนื้อตะกั่วเหมือนกันสุสานทุ่งมนมีโค้ด นี่หลวงปู่หงเนื้อตะกั่ว นี่นะครับเหรียญหลวงปู่หงเนื้อตะกั่วมีโค้ดนะครับเนี่ยต่อโค้ด เนื้อตะกั่วหลวงปู่หงด้านหลังเป็นนกสาลิกา แบบนี้นะครับ นี่หลวงปู่หงหลวงปู่หงเอา250เหมือนกันครับ250บาท หลวงปู่หง250บาทเนื้อตะกั่วมีโค้ดนะครับ <coughs> หลวงพ่อรวย เหรียญเสมา เป็นอัปปาก้าลงยาเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูด้านหลังก่อนนะครับปี59นะครับหลวงพ่อรวยหมายเลข821มีโค้ดหมายเลข เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับผมเป็นอัปปาก้าลงยา821ปี59หลวงพ่อรวย อัปปาก้าลงยาหน้ากากชุบทองสวยดีนะครับผมนี่ เอา300ครับปี59ทันหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อมรณภาพ60นะครับหลวงพ่อรวย อัปปาก้าลงยาหน้ากากชุบทองก็หน้ากากก็เป็นอัปปาก้าชุบทองปี59นะครับ300บาท ตะกรุดอันนี้เขาว่าเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะครับตะกรุด7ดอกตะกรุดเล็กนะครับผม1 2 3 4 5 6 7มีรอยจานด้านในเห็นไหมครับดูรอยจาน ตะกรุดรอยจานปู่ทิม7ดอก <coughs> นะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าปีไหนนะครับไซส์1นิ้วครับ ไซส์1นิ้ว7ดอกปู่ทิมนะครับปู่ทิมเจ้าของว่าเป็นปู่ทิมแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช่ แล้วดูรอยจานทุกดอกนะครับ1นิ้วนะครับผม ตะกรุดดอกเล็กๆนะครับปู่ทิม นี่นะครับผมเอา500อะครับไม่มั่นใจปีไหนนะ500แล้วก็เป็นหลวงปู่ดู่อันนี้รุ่นใหม่นะครับผมไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับผมน่าจะทำย้อนรุ่นหนึ่งนะครับ แต่สวยดีนะครับผมเนี่ยหลวงปู่ดู่วัดสแกเอา200พอครับผม เหรียญสวยอยู่นะครับรายละเอียดชัดอยู่ ไม่ใช่รุ่นแรกๆที่ทำแบบนี้นะครับจะมีรุ่นแรกที่ทำมานะครับแต่อันนี้จะเป็นสร้างย้อนแต่สวยแต่ผมไม่รู้เขาออกปีไหนนะครับแต่สวยดี ตัวหนังสือรายละเอียดจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับวัดสแก ตัวหนังสือก็จะอีกแบบหนึ่งอันนี้หนังสือจะดูเห็นง่ายๆแล้วหนังสือเป็นรุ่นใหม่ๆเลย นี่แต่ผิวเขาจะไม่ได้เลี่ยมกันน้ำนะครับก็เลยอาจจะเจ้าของเขาใช้มาแต่สวยดีนะครับลองดู เอา200พอครับผม200บาท หลวงปู่ศิลารูปหล่อลอยองค์นี่นะครับใครไม่ทันผมไปขอแบ่งเข้ามาได้มาคู่หนึ่งเหมือนเดิม นี่นะครับหลวงปู่ศิลา องค์ละ300เหมือนเดิมครับ กระไหลเงินและกระไหลทองหลวงปู่ศิลา รูปหล่อลอยองค์องค์ละ300นะครับองค์ละ300นี่นะครับ หลวงปู่ศิลามีกระไหลเงินกระไหลทองบูชาคู่เลยนะครับผมนี่ ตอนนี้ราคาแบบแบ่งๆแล้วนะครับผม นี่องค์ละ300นะครับลองดูครับผมกระไหลเงินกระไหลทอง หลวงปู่ศิลา เลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยครับอย่างสวย ขุนแผนเคลือบ นี่ เคลือบกระเบื้องประมาณนี้กุใดที่ใดไม่มั่นใจแต่พิมพ์ใช้ได้นะครับลองดู ขุนแผนเคลือบเอา300ลองดูนะครับผมเนี่ย ขุนแผนเคลือบพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง เอา300บาทลองพิจารณาดูครับ300บาท เลี่ยมเขาเลี่ยมเปิดหน้าและเปิดหลังนะครับไม่ได้มีพลาสติกคลุมนะ300รูปหล่อหลวงปู่สวงรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สวง ไม่ค่อยเจอนะครับผมเนี่ยรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่สวง อาจจะเขาใส่ตลับมาเลยมองไม่เห็นหน้านะครับเนี่ยแต่เห็นอยู่ นะครับตลับชิดไปหน่อยหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวง ปีไหนผมไม่มั่นใจนะครับท่านยืน เนี่ยถือมีถุงย่ามนะครับหลวงปู่สวง สวยดีนะครับเนี่ยไม่ค่อยเจอ เอา250ครับพร้อมตลับ250บาท พระสมเด็จเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับพระพุทธแล้วก็มีเนี่ยนะครับผมเนี่ย มีพระพนมมือซ้ายขวาแบบนี้นะครับกุใดไม่มั่นใจ เป็นพระพุทธประมาณนี้ สวยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยลองดูนะครับผมไม่มั่นใจหลังปั๊มยันแบบนี้ นี่หลังปั๊มยันแบบนี้นะครับ หลังปั๊มยันแบบนี้นี่ เอา250อะครับไม่ทราบที่ แหวกม่านสบู่เลือดแดงว่านแดงหลวงพ่อกวยนี่ไม่ค่อยเจอนะครับที่จะเป็นว่านแดงแบบนี้ แหวกม่านหลวงพ่อกวยแต่เป็นรุ่นไหนอย่างไรผมไม่มั่นใจผมเอา300ผิวอาจจะมีสึกบ้างนะครับขอบเนี่ยครับมีกระเทาะนิดนึง นะครับช่วงฐานตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่พิมพ์รายละเอียดใช้ได้นะครับผมแล้วก็มุมนี้นิดนึงนะครับมุมนิดนึง มุมบิ่นไปนิดนึงนะครับผมเอา300พอ แต่เนื้อสวยอยู่นะครับเนี่ย เอา300ครับผม มุมนี้บิ่นไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ฐานเนี่ยอันนี้น่าจะเกิดจากตอนที่เขาหล่อมาไม่กดพิมพ์มาไม่เต็มแต่อันนี้น่าจะเกิดจากการบิ่นนะครับ แต่ก็บิ่นเก่าเอา300ครับแหวกม่านหลวงพ่อกวย แล้วนี้จะเป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินไม่มั่นใจว่ากุใด ลองดูชอบพร้อมตลับ แต่พิมพ์ยังใช้ได้อยู่นะครับดูเนื้อ นี่ดูพิมพ์ ลีลาเม็ดขนุนนะครับผม ลองพิจารณาดูนะครับ ผมเอา300ครับผมลีลาเม็ดขนุน300บาท ลีลาเม็ดขนุน300พร้อมตลับนะครับ300บาท อันนี้ก็สักศิวลีหลวงปู่ทิมนี่ศิวลีหลวงปู่ทิม เลี่ยมกันน้ำกรอบเดิมๆนะครับเป็นเนื้อผงพลาย นี่นะครับเนื้อผงพลายที่เขา ทำพวกขุนแผนทำอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมมวลสารเนื้อผงพลายเป็นพระศิวลีหลวงปู่ทิม โอ้พิมพ์ใช้ได้นะครับไม่ค่อยเจอ นี่ประมาณนี้นะครับมีจีวรนะครับเนี่ย นี่มีจีวรเม็ดแร่มวลสาร ผงพายหลวงปู่ทิมพระศิวลี แต่ผมไม่รู้ว่าปีไหนนะผมเอา350หลวงปู่ทวดเนื้อดินเผาแบบว่าห้อยหน้ารถนี่นะครับเป็นพวกว่านมวลสารดินเผาอะไรอย่างเงี้ยนะครับองค์ใหญ่ หลวงพ่อทวดห้อยหน้ารถนะครับเนี่ย ห้อยหน้ารถ นี่ดูเนื้อดูพิมพ์ ถามว่าออกที่ใดอย่างไรไม่มั่นใจ นะครับดินปั้นดินเผาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเขาก็ลงสีหน่อยลงทองหน่อย องค์ใหญ่ครับผมองค์ใหญ่ห้อยหน้ารถ5 เซนนะครับประมาณ5 เซน ห้อยหน้ารถกำลังสวยนะครับเนี่ยเราดูพิมพ์ นี่ใช้ได้นะครับ เอา350พอครับผม350บาท ตะกรุดหลวงพ่อคูณ ตะกรุดโทนกูให้รวยนี่นะครับมีกระดาษ ประมาณปี36ประมาณนี้นะครับเนาะ ตะกรุดโทนกูให้รวยหลวงพ่อคูณ ไซส์ประมาณ3นิ้วนะครับไซส์3นิ้ว นี่ ตะกรุดโทนกูให้รวยหลวงพ่อคูณเอา300ครับผม300บาท มีดหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร มีดนี่นะครับผมหลวงพ่อเขียน หลวงพ่อเขียนก็เกจิในเมืองพิจิตรนะครับผมเป็นมีดหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรแต่ผมไม่รู้ปีไหนตัวใบ5นิ้ว มีดด้ามไม้ปอกไม้ ความยาวรวม9นิ้วตัวใบเหล็ก5นิ้วนะครับหลวงพ่อเขียน สำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร นี่นะครับประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่รุ่นเก่าเท่าไหร่นะครับผมเนาะแต่ผมก็ไม่มั่นใจรุ่นไหนลองดูชอบกันแล้วกันนะครับมีดหลวงพ่อเขียนเอา700ก็แล้วกันครับผมแบ่งเบาๆเอา700บาท ไซส์ตัวเหล็กตัวใบเหล็ก5นิ้วนะครับความยาวรวม9นิ้วเอา700พระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งสั่งผมไว้นะครับผมก็ว่าพิมพ์ประมาณนี้ คราวที่แล้วที่ผมได้มาแล้วพี่เขาไม่ทัน นี่นะครับชอบน่าจะชอบนะครับผมเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับไปขอแบ่งเข้ามาอีกองค์หนึ่ง นี่นะครับ ไม่ใช่ของเมื่อวานนะครับผมเป็นที่เป็นพักกล่องนะครับส่วนเมื่อวานนี้เข้าใจกันผิดนิดหน่อยนะครับ แฟนผมขายไปแล้วก็แฟนไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องขออภัย หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง อันนี้200นะครับผมแต่ขออภัยลูกค้านิดนึงเนาะพอดีเข้าใจกันผิดกับพี่อีกท่านหนึ่งไปนะครับอันนี้ก็พี่เขาก็เลยบอกไว้ว่าให้ดูหน่อย นี่นะครับ200 บาทนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยขุนแผนพายกุมารย้อนยุคหลวงพ่อกวยปี59นี่อันนี้ปี59นะครับ ปี59นอนกล่องเลยปี59นะครับที่กล่องบอกไว้ ขุนแผน อุ้มกุมารขี่หงพายปี59นะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยย้อนยุค อันนี้สร้างปี59นะครับนี่ หลังเป็นแม่ธรณีมวยผมแบบนี้ นี่อันนี้ย้อนยุคนะครับปี59นี่พิมพ์ใช้ได้นะครับต้องมองนี้จะเห็นชัดกว่า ปี59นะครับเอา200ครับผม200 บาท200 บาทโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะหลากมาหลายนะครับเหรียญมีทั้งใหม่และเก่าวันนี้ก็ใหม่พอสมควรหน่อยก็พอมีนะครับเหรียญเก่าบ้างเครื่องรางนิดหน่อยนะครับชื่นชอบองค์ไหนภาพ เสียงไม่ชัดอย่างไรขอภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ท่านใดมีไลน์ก็แอดไลน์นะครับส่วนท่านใดไม่มีไลน์ก็โทรมาสอบถามเรายินดีตอบคำถามทุกช่องทางหวังอยากให้ลูกค้าได้รับวัตถุมงคลตามที่ลูกค้าต้องการเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผมเองด้วยและตัวคุณลูกค้าด้วย น้องเกมมีอะไรจะฝากไหมครับ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดกระดิ่งให้แก้ใบ เก็บนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไป ผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วย แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับ กล่าวพร้อมกันว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ